คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณพรรณิการ์วานิชนั้นถูกตัดสิทธิทางด้านการเมือง
หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.งัดกฎเหล็กพร้อมหลักฐานที่ตามสะกดรอยการกระทำผิดอันเข้าข่ายฮั้วหรือหาเสียงเลือกสวออกมาขู่ฟันผู้นำร่างทรงพรรคส้มที่กำลังเดินสายรณรงค์อัดฉีดแคมเปญให้เลือกสวที่เป็นแนวร่วมของพรรคตัวเองเข้าไปยึดสภาสูงนั้นด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ได้ออกมาเตือนว่าหากมีการฮั้วเลือกสวจะเป็นการตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตโดยยกรัฐธรรมนูญสวมาจากการเลือกกันเองของผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งต่างจากนักการเมืองที่มาจากประชาชนจึงให้เพียงแค่แนะนำตัวห้ามหาเสียงเชิญชวนบุคคลสมัครทำได้แค่ให้ความรู้เท่านั้นทั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วกกต.ก็ต้องทำตามกฎหมายไม่สามารถทำตามความต้องการของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ทั้งนี้เกมการเมืองวันยึดสภาสูงของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าต้องการยอดผู้สมัครอย่างน้อย หนึ่งแสน คนหากทำได้ก็จะได้เสียงส่วนใหญ่ของสวไปอยู่ในกำมือ หนึ่งในสาม หรือ เจ็ดสิบ คนจากทั้งหมด สองร้อย คน เช่นเดียวกับช่อพรรณิกาวนิชเคลื่อนไหวคู่ขนานไปกับธนาธรออกตัวแรงไม่แพ้กันคุยฟุ้งว่าสวส้มจะพาเหรดกันเข้าสภาเยอะจึงมีการหาทางสกัดกั้นพร้อมกับย้ำหนักแน่นว่าแค่ประชาสัมพันธ์ทำไมจะทำไม่ได้แถมอัดยับกกต.มีอำนาจอะไรมาสกัดกั้นเป็นการจงใจทางการเมืองใช่หรือไม่เกมการเมืองของธนาธรที่กำลังวางหมากยึดสภาสูงทำให้ดร.นิวสุพนัสอภิญญาถึงกับรับไม่ได้ออกมาซัดธนาธรว่าชี้นำการเลือกสวชุดใหม่ทำให้นึกถึงหัวหน้าปรสิตในซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งที่ตัวเองกระเสือกกระสนดิ้นรนให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยการครอบงำองค์กรมนุษย์วาทกรรมสวประชาชนที่กล่าวอ้าง ความจริงเป็นขบวนการชี้นำการสมัครเพื่อฮั้วโหวตแบบพวกมากลากไปหวังนำไปสู่การผลิตสวธนาธรใช่หรือไม่ส่วนนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ออกมาเตือนนายธนาธรและช่อพรรณิการ์เช่นกันที่ออกมาเปิดแคมเปญเชิญชวนให้คนมาสมัครเป็นสวกันเยอะๆและยังให้กรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์จนกกต.ออกโรงเตือนแล้วขอให้ระมัดระวังอย่าทำผิดกฎหมายเสียเองถ้าอยากเห็นสวชุดใหม่มีที่มาโดยสุจริตถูกต้องและโปร่งใสเลือกกันเองใน ยี่สิบ วิชาชีพไม่มีฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซงหรืออยู่เบื้องหลังตามเจตนารมณ์ประชาธิปไตยจริงๆก็ไม่ควรออกมาเคลื่อนไหว สุดท้ายเกรงว่าจะได้สวจัดตั้งในร่างทรงฝ่ายการเมืองบางกลุ่มมากกว่า ล่าสุดนายสนธิญาสวัสดีเดินทางไปยังสำนักงานกกต.เพื่อเข้ายื่นหนังสือต่อประธานกกต.เรียกร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมกลุ่มของนายธนาธรและช่อพรรณิกาที่ออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์ประชาชนมาสมัครเป็นสวแต่ทั้งสองคนเป็นผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีและถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตนายสนธิญากล่าวว่านายธนาธรถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีและนางสาวพรรณิกาถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตในคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานจริยธรรมไปแล้วจึงอยากให้กกต.วินิจฉัยถึงสิทธิเสรีภาพในการยุ่งเกี่ยวกับการรณรงค์เลือกตั้งสวว่าสามารถทำได้หรือไม่ทั้งนี้หากกลุ่มคนเหล่านี้สามารถเสนอแนะสนับสนุนหรือเป็นผู้รณรงค์ให้มีการเลือกสวแล้วหากคนที่มาจากกลุ่มคนเหล่านี้ได้รับการเลือกตั้งอาจจะทำให้มีการร้องเรียนเข้ามามากมายและทำให้การได้มาซึ่งสวมีความล่าช้าออกไปดังนั้นจึงอยากให้กกต.มีการวินิจฉัยให้ชัดเจนก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้มีการเลือกสวว่าทั้งสองคนสามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกสวได้มากแค่ไหนอย่างไรเพื่อให้ผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรมไม่ขัดต่อกฎหมายสามารถทำงานได้ตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้ของสวชุดใหม่
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณพรรณิกาวานิชนั้น ถูกตัดสิทธิทางด้านการเมือง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรณียุบพรรคอนาคตใหม่ และถูกห้าม ตัดสิทธิการเมืองไป สิบ ปี ซึ่งในกรณีการตัดสิทธิการเมืองนั้น หมายถึงเรื่องการไปใช้สิทธิเลือกตั้งขั้นพื้นฐานด้วยหรือไม่ ซึ่งตรงนั้นผมก็เคยถามกกต.ไป ในกรณีของคุณพรรณิกาวานิชหรือคุณช่อ ก็หนักขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณช่อ ถูกศาลฎีกาแผนกการเมือง พิพากษาวินิจฉัยตัดสิทธิทางด้านการลงเลือกตั้งและอื่นๆเกี่ยวกับสิทธิการเลือกตั้ง ตลอดชีวิต จะยื่นหนังสือถึง ท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อโปรดวินิจฉัย ในกรณีของบุคคลทั้งสอง เพื่อเป็น ตัวอย่างหรือเป็นบรรทัดฐาน ในการที่จะปฏิบัติ
ทั้งนี้ก็ต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของนายธนาธร-ช่อพรรณิการ์กันต่อไปว่านับจากนี้กกต.พร้อมจะลงดาบหรือไม่หรือจะออกมาแค่ขู่เป็นได้แค่เสือกระดาษอีกทั้งผู้สมัครสวส้มจะลงเอยอย่างไร
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ